เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันตามวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีความสุขความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องตัวเรื่องของการงานบอกได้เลยว่าปังสุดๆเพราะคุณจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักมีเหตุกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ไม่ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่โตส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่น่าสนใจที่จะพูดคุยและทำความรู้จักสำคัญเรื่องของการเงินการเงินตอนนี้ช่วงนี้จะหยิบจะยื่นจะจับอะไรได้มาซึ่งเงินทองมากมายเต็มไปหมดเรื่องของการงานตอนนี้ดวงกำลังเด่นดาวเด่นกำลังทำงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำหรืองานข้าราชการตอนนี้ยิ่งขยันก็ยิ่งประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักมัวแต่ทำงานทำมาหากินจนลืมดูแลเทคแคร์คนรักส่วนคนโสดมีใครเข้ามาใกล้ชิดในตอนนี้พูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนจะดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินมีรายได้เข้ามาเป็นปกติส่วนรายจ่ายไม่ต้องพูดถึงมีมารอคิวเต็มไปหมดเรื่องของการงานตอนนี้ยังเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายเข้ามาให้คุณรับผิดชอบและแก้ไขโดยงานนี้ไม่ว่าจะง่ายหรือยากคุณจะต้องทำให้ได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักถึงไม่ได้สวีทกันมากมายแต่ก็ยังใช้ชีวิตร่วมกันปกติส่วนคนโสดตอนนี้จะมีคนแวะเวียนเข้ามาทำความรู้จักพูดคุยและจะต้องรอเวลาอีกสักพักก็เท่านั้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณรับทรัพย์ชุดใหญ่หากคุณคิดจะหวังจะทำอะไรในตอนนี้สมหวังทุกอย่างเรื่องของการงานขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลยเพราะมีวี่แววว่าจะเจองานหนักหน่วงแต่สามารถจัดการได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไรแต่ข้างในกลับมีเรื่องให้ต้องคิดมากมายพอสมควรส่วนคนโสดไม่มีวี่แววว่าจะได้สละโสดทำงานเก็บเงินไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินนอกจากจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเต็มไปหมดแล้วรายได้ของคุณก็ยังมาด้วยเช่นเดียวกันเรื่องของการงานตอนนี้ยิ่งเก็บยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้แม้จะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายก็ตามผลงานของคุณออกมาดีมากงานนี้ไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักความรักของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากที่เคยกัดใจเรื่องอะไรก็ตามทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนคนโสดวี่แววว่าจะได้สละโสดแถมรักครั้งนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาแบบไม่สะดุดหากคุณคิดอยากจะลงทุนลองพิจารณาให้รอบคอบแล้วจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และได้ผลตอบแทนที่ดีมากๆ เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณเหมือนมงลงทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายดาย แต่ถ้าได้ร่วมงานกับคนหมู่มากแล้วอาจจะต้องคิดเยอะสักหน่อย เพราะยิ่งทำให้คุณปวดหัวมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณและคนรักก็มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน ส่วนคนโสดตอนนี้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลย เพราะเร็วๆนี้จะได้พบรักครั้งใหม่ที่คุณตามหามานาน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินอย่าเพิ่งผลีผลามเรื่องการลงทุน ลองค่อยๆพิจารณาดูไปก่อน เรื่องของการงานตอนนี้เหมือนจะดีแต่ลึกๆบางอย่างมีอะไรซ่อนอยู่ ค่อยจัดการไปทีละอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากปีคุณและคนรักหากมีปัญหากันอยู่ขอให้รีบปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดตอนนี้ประตูหัวใจของคุณปิดสนิท ยังไม่เปิดใจให้ใครเลยในตอนนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ